ตอนที่ 886 ประตูร้านต้นตำรับยังคงเปิด ดังนั้นจึงได้เห็นภาพภายนอก ฟ้ามืดแล้ว ค่ายอาคมพื้นฐานหลากหลายของนครจิ้วเหยาทำงานด้วยตัวของมันเอง พลังวิญญาณถูกส่งถ่ายมาเพื่อให้กำเนิดแสงส่องสว่าง จุดแสงนับพันจึงปรากฏเจิดจ้าในเมือง บางทีสิ่งนี้อาจเรียกได้ว่าความงดงามของอารยธรรม เมื่อหลายเดือนก่อน เมื่อใดฟ้ามืด รอบด้านร้านต้นตำรับก็จะมืดสนิท สิ่งปลูกสร้างทั้งหลายจะกลายเป็นเงาซ่อนในความมืด มีเพียงประตูร้านต้นตำรับที่ยังส่องสว่าง การพัฒนารวดเร็ว ลั่วฉวนถอนหายใจ จากนั้นจึงนำเอาโทรศัพท์วิเศษออกมา ตอนนี้ค่อนข้างมืดแล้ว จำนวนของห้องถ่ายทอดสดในแอปพลิเคชันถ่ายทอดสดก็น้อยลง เขาเลือกที่จะเข้ากลุ่มแชทที่เหยาซือหยานสร้างขึ้น เหมือนดังเคย ยังคงคึกคัก แต่หัวข้อสนทนาค่อนข้างแปลกไปบ้าง ร้านต้นตำรับตั้งอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่าร้านต้นตำรับตั้งอยู่ไหน แล้วเจ้าซื้อโทรศัพท์วิเศษมาได้ยังไง ห้องแชทนี้คึกคักกันเกินไปแล้ว ทำไมมีคนมากมายเข้าห้องแชทมาอย่างกระทันหัน แต่ไม่รู้อะไรได้ยังไงเนี่ย คนมากมายจริงๆ นั่นสินะ มีลูกค้าใหม่เยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ข้าอยู่ที่ร้านตั้งแต่เช้าจนบ่ายก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะ ก็เห็นจะเป็นชาวไซเรนแล้ว แต่ตอนนี้แทบไม่มีใครตระหนักพบเห็นตัวตนของพวกเขา พวกเขายังเลือกที่จะเก็บงำตัวตนเอาไว้ กะว่ามาร้านต้นตำรับพรุ่งนี้สร้างความประหลาดใจให้บรรดาลูกค้าที่เดียวเลยหรือ ลั่วฉวนคิดว่าเป็นไปได้มาก ด้วยนิสัยของพวกเขา เรื่องราวเหล่านี้สมควรกระทำได้เป็นแน่ แต่ก็ต้องกล่าวว่าชาวไซเรนค่อนข้างแปลกจากเผ่าพันธุ์อื่น พวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำ ทั้งหมดเป็นสตรี อายุขัยแทบเป็นอนันต์ ต่อให้ถูกฆ่าก็ถือกำเนิดขึ้นใหม่จากห้วงน้ำได้ บางทีอาจเป็นเพราะเหตุนี้พวกเขาจึงรักสงบและอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ ลั่วฉวนครุ่นคิดไปครู่หนึ่ง ตอนนี้เขาเตรียมพิมพ์นิยาย ถือว่าว่างเว้นมานานไม่ใช่น้อย จำนวนผู้อ่านในช่วงที่ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปใหม่นั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพื่อให้เป็นผู้ประพันธ์ที่เชื่อถือได้ เช่นนั้นก็ต้องมีบทใหม่เพิ่มเข้าไปทุกวัน ก่อนอื่นคือดื่มโคลา จากนั้นจึงนึกย้อนในความทรงจำก่อนโครงสร้างเนื้อหาจะผุดขึ้นมา เริ่มการพิมพ์ พี่หญิงต้องบอกลูกค้าคนอื่นก่อนไหมว่าเถ้าแก่กลับมาแล้ว เหยาซือเย่เอ่ยถามเหยาซือหยานขณะถือก้อนดำน้อยเอาไว้ เหยาซือหยานครุ่นคิดก่อนจะส่ายศีรษะ ยังไม่จะดีกว่า เถ้าแก่เพิ่งกลับมาให้พักผ่อนก่อนจึงจะดีกว่า ทราบแล้ว เหยาซือเย่ถอนหายใจ นางรู้สึกผิดหวังที่ไม่อาจได้แบ่งปันความข่าวคราวนี้กับผู้อื่น เอาผลไม้สีแดงนั้นมาให้หน่อย เหยาซือหยานบอกเหยาซือเย่ ความผิดหวังเลือนหาย เหยาซือเย่เริ่มช่วยงานเหยาซือหยาน ก้อนดำน้อยถูกวางไว้ด้านข้าง และก็อยู่อย่างสงบเช่นนั้น ลั่วฉวนกำลังนึกย้อนถึงเรื่องราว ถัดจากนั้นจึงกลับมาสู่ความจริง เพราะกลิ่นหอมของอาหาร เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบอาหารทั้งหลายจัดวางไว้บนโต๊ะตรงหน้าเรียบร้อยแล้ว เถ้าแก่ รสชาติเป็นยังไงบ้าง เหยาซือหยานเผยยิ้มแย้ม เพราะเกือบจะถึงเวลานอนแล้วก็เลยไม่ได้ทำมากมายอะไร เหยาซือเย่กลับไปเล่นกับก้อนดำน้อย ลั่วฉวนตอนนี้เกิดความรู้สึกหนึ่งขึ้นมา เป็นความรู้สึกคิดถึงบ้าน โทรศัพท์พิเศษถูกวางลง จากนั้นจึงสูดลมหายใจเพื่อปรับอารมณ์ สายตามองไปยังอาหาร ไม่มากเพียงแค่สองอย่าง แน่นอนว่ายังเป็นการทำอย่างตั้งใจเหมือนเคย ตอนที่ 887 ลั่วฉวนตอบรับ หลังลองชิมรสชาติยังคงเหมือนเคย เป็นยังไงบ้าง เหยาซือหยานเอ่ยถาม ดีมาก ลั่วฉวนพยักหน้ารับ เหยาซือหยานจึงเผยยิ้มแย้ม ใกล้เคียงนั้นเหยาซือเย่กำลังจ้องมองก้อนดำน้อย นางลดเสียงเบาลง เจ้าลองกล่าวว่าเมื่อไหร่ทั้งสองจะมีความคืบหน้าต่อกัน ก้อนดำน้อยคล้ายเข้าใจความหมายของเหยาซือเย่ มันมองที่ลั่วฉวนซึ่งอยู่ไม่ไกลเท่าใดนัก ข้างเคียงคือเหยาซือหยานที่ยืนยิ้มอยู่ มันไม่ทราบว่าทั้งสองตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้ว ก้อนดำน้อยส่ายไปมา เหมือนว่าเจ้าจะคิดอย่างที่ข้าคิด เหยาซือเย่ถอนหายใจ เสียงของนางค่อนข้างเบา ลั่วฉวนและเหยาซือหยานจึงไม่ได้ยิน หลังเล่นกับก้อนดำน้อยมาพักหนึ่ง เหยาซือเย่จึงเกิดความรู้สึกสงสัยขึ้นในใจ นางเดินไปพร้อมก้อนดำน้อย ก่อนจะนั่งลงข้างเหยาซือหยาน สายตานั้นหันมองทางลั่วฉวน เถ้าแก่ไปคลี่คลายวิกฤตของเผ่าพันธุ์ไซเรนไม่ใช่หรือ เช่นนั้นคงได้พบเจออะไรมาไม่น้อย บอกเล่าให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาหน่อยแล้ว เหยาซือหยานเองก็สนใจ นี่ไม่ใช่คำขอที่เกินเลยแต่อย่างใด นอกจากนี้แล้วเมื่อใดชาวไซเรนมาถึงที่ร้านวันพรุ่งนี้ เรื่องราวคงต้องแพร่กระจายออกไปอยู่ดี หลังกลืนอาหารในปากลงท้องไป ลั่วฉวนจึงเริ่มบอกเล่าออกมา 5 วันแรกก็เหมือนที่ทราบ ไม่มีอะไร ราบเรียบ ตอนแรกนึกว่าวันที่ 6ก็จะผ่านพ้นไปเหมือนกัน แต่เรื่องราวก็เกิดขึ้น ถัดจากนั้นเขาจึงบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น พายุที่เป็นชาวไซเรนจำแลงกายมา จิตแห่งเงาที่แพร่เชื้อเกาะวิญญาณ ระเบิดมิติอันชวนสะพรึง เมืองของชาวไซเรนที่ซ่อนอยู่ในมิติอื่นลึกลงไปในท้องทะเล เหยาซือหยานและเหยาซือเย่แทบไม่อาจจินตนาการได้ถึง ว่าเพียงแค่หนึ่งวันเถ้าแก่จะเผชิญเรื่องราวมากมายขนาดนี้ กล่าวไปแล้วมีของดีมาให้ด้วย ลั่วฉวนนึกขึ้นมาได้ ในมือเขาปรากฏผลไม้สีม่วงงดงามสองผล สิ่งนี้คือ ทั้งสองต่างมองหน้ากันเอง เหยาซือเย่เผยสายตาสงสัยจับจ้อง นางไม่ทันได้ตระหนักว่าก้อนดำน้อยคล้ายหดตัวลงยามได้เห็นผลไม้ตรงหน้า จากเรื่องที่บอกเล่าเมื่อครู่ลั่วฉวนได้บอกแล้วว่าเป็นผลองุ่น เป็นสิ่งที่ขับไล่ก้อนดำน้อยออกมาจากวิญญาณของยีล่า ลั่วฉวนบอกกล่าว เป็นเช่นนี้ เหยาซือหยานพยักหน้ารับ ไม่ทราบเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เหยาซือเย่เผยยิ้มก่อนจะโยนเข้าปากไป เหยาซือหยานก็ทานเข้าไปด้วยเช่นกัน หลังเงียบงันไปครู่ทั้งสองจึงโขลกไอออกมา เหยาซือหยานและเหยาซือเย่ได้รับประสบการณ์ที่ลั่วฉวนตั้งใจส่งมอบแล้ว <coughs> นี่มันน่ากลัวเกินไปแล้ว เหยาซือเย่เผยสีหน้าปั้นยาก แลบลิ้นออกมา เหยาซือหยานเองก็เช่นกัน นางเผยสีหน้าแปลกประหลาดและแทบไม่คิดเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นลั่วฉวนนำออกมา มันไม่มีชื่อ แต่มีประโยชน์มหาศาลต่อวิญญาณ ลั่วฉวนอธิบาย แม้อย่างนั้นเถ้าแก่ก็น่าจะบอกให้พวกเราเตรียมใจกันก่อน เหยาซือเย่อดไม่ได้ที่จะร้องออก บอกแล้วจะกินหรือ ลั่วฉวนถามกลับ เหยาซือเย่จึงเผยสีหน้าอับจน เหยาซือหยานตอนนี้จึงเผยยิ้มอย่างกล้ำกลืน ลำบากเถ้าแก่แล้ว ในเวลาเดียวกันสถานที่ซึ่งไม่ไกลจากร้านต้นตำรับทหารรักษาการยืนอยู่ที่หน้าประตู พวกเขาทำตามบัญชาของจี้อู้ฮุ่ย นั่นก็คือลงโทษทัณฑ์ต่อบุคคลที่คิดท้าทายราชวงศ์ ตึก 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 เสียงเคาะประตูดังขึ้น
เปิดประตู ใคร
อีกฟากของประตูเผยเสียงเอ่ยถามออกมา
ทหารรักษาการ
ผู้บัญชาการเผยเสียงตะโกนดังขึ้น
ไม่ต้องกังวลว่าพวกเราจะทำอะไร รับปากว่าจะไม่มีเรื่องยุ่งยากเกิดขึ้น ผายลม
อีกฝั่งของประตูตอบกลับมาราวสบถ
อย่าได้คิดว่าข้าไม่ทราบ เมื่อใดเปิดประตูให้พวกเจ้าเข้ามา เมื่อนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับตัดเย็บชุดให้พวกเจ้า
ตอนที่ 888
หัวหน้า พวกเราทำยังไงดี มันทราบแล้วว่าพวกเรามาทำอะไร
หนึ่งในทหารรักษาการเอ่ยถามเสียงเบา หัวหน้าหน่วยจึงคร่ำครวญเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยถาม
จะไม่เปิดประตูใช่หรือไม่
ข้าไม่เปิด อีกฝั่งประตูตอบกลับมาอย่างยืนกราน
ไม่ใช่บอกหรือว่าจะมาจัดผังเมือง ตอนนี้คิดพังประตูเข้ามาหรือยังไง
หัวหน้าทหารรักษาการหัวเราะ
<laughs> ใช่ และพวกเราก็มีสิทธิ์ด้วย ขอย้ำเตือนอีกครั้งว่าหากรู้ก็จงรู้ให้หมด
คำกล่าวเหล่านี้เผยออกด้วยเสียงอันดังก้อง เสียงกระทบประตูดังขึ้น แต่แล้วกลับไม่อาจบุกเข้าไป มันมีค่ายอาคมคุ้มกันอยู่ และยังแข็งแกร่งมากพอต้านรับการโจมตีของขอบเขตจิตวิญญาณระดับสูงสุดเสียด้วย หัวหน้าทหารรักษาการคือขอบเขตคืนต้นกำเนิดระดับสี่ ตอนนี้ฝ่ามือตบออกซึ่งหน้าเสียงแตกหักดังขึ้น ค่ายอาคมพังทลาย ประตูแตกละเอียดป่นกองกับพื้น ด้านหลังประตูคือชายวัยกลางคนในชุดหรูหราเผยสีหน้าอัปลักษณ์ ปากนั้นอ้ากว้างราวกับคิดกล่าวอะไรออกมา
พี่น้องทั้งหลาย น่าจะยังจำได้ว่าชายคนนี้กล่าวว่าจะตัดเย็บชุดให้พวกเรา
หัวหน้าทหารรักษาการกล่าวบอกบุคคลทางด้านหลัง
ถูกต้องขอรับหัวหน้า
ทหารรักษาการรับคำเป็นเสียงเดียว ถัดจากนั้นเขาจึงโบกมือเป็นการออกคำสั่ง ด้วยเหตุนี้กลุ่มทหารรักษาการจึงระดมพลเข้าไป
เดี๋ยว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 
ชายวัยกลางคนที่สุดก็ร้องออก ทว่าคำนั้นคล้ายไม่มีใครได้ยิน
ก็ทราบอยู่หรอก แต่ทำไมต้องมาที่นี่ก่อนด้วย
ชายวัยกลางคนกล่าวออกหัวหน้าทหารรักษาการหันมองก่อนจะตบที่ไหล่อีกฝ่าย เพราะบัญชาของจักรพรรดิเทียนชิงเขาคือกลุ่มแรกของทหารรักษาการที่เป็นลูกค้าของร้านต้นตำรับ ดังนั้นจึงสร้างกลุ่มแชทขึ้นมาเพื่อพูดคุยสำหรับกิจการงาน ในกลุ่มแชทนั้นมีเครือญาติราชวงศ์ของจักรวรรดิเทียนชิง นอกจากนี้แล้วยังมีห้องแชทสำหรับรายงานตรงถึงจี้อู้ฮุ่ย นี่จึงเป็นความสะดวกสบายของวงการข่าวสาร ชายวัยกลางคนชะงักงันไปครู่ก่อนจะต้องถอนหายใจลากยาวออกมา เขาเผยท่าทีโศก
ข้าก็พอทราบ
ลั่วฉวนตอนนี้หันมองทางนอกร้าน เหมือนว่าใกล้เคียงนี้จะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าจี้อู้ฮุ่ยกำลังจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างผังเมืองรอบร้านต้นตำรับหรอกหรือ เหมือนว่าจะมีหลายคนไม่ยินดี เพราะแบบนี้ทหารประจำเมืองจึงได้รับภารกิจ เหยาซือเย่กล่าวพลางหยอกล้อก้อนดำน้อยเล่น ความคิดของพวกมนุษย์ก็แปลก ไม่ใช่ว่าก็แค่บ้านเรือนหรอกหรือ นอกจากนี้แล้วได้ยินมาว่าเดิมก็ไม่ใช่ของพวกเขาด้วย ลั่วฉวนเหมือนเคยเห็นข่าวคราวนี้ในห้องแชทมาก่อน ซึ่งเขาก็ไม่นึกเลยว่ามืดขนาดนี้แล้วจะยังคงแข่งขันลงมือกันอยู่ และก็ต้องกล่าวว่าเครือญาติของราชวงศ์ค่อนข้างไม่รู้ความ เห็นได้ชัดว่านครจิ้วเหยาก่อนหน้านี้เคยถูกกวาดล้างมารอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้ยังจะต้องต่อต้านจี้อู้ฮุ่ยอีก สุดท้ายก็ต้องยอม ยอมแต่แรกจะเป็นไร ลั่วฉวนมองว่าความตั้งใจของจี้อู้ฮุ่ยต่อเรื่องนี้มีผลประโยชน์ นครจิ้วเหยาอีกไม่ช้าจะกลายเป็นศูนย์กลางของทวีปเทียนหลัน แน่นอนว่าพื้นที่ใกล้เคียงร้านต้นตำรับจะต้องมีการควบคุมโดยราชวงศ์เทียนชิงอย่างเข้มงวด ขณะละความคิดกลับคืนลั่วฉวนก็ตอบบทสนทนา หลายวันมานี้มีอะไรเกิดขึ้นที่ร้านบ้างหรือไม่ ไม่มีเรื่องราวอะไร เหยาซือหยานเผยยิ้มรับ ก็เหมือนดั่งที่เคยเป็น ทุกคนต่างรอคอยให้นิยายมีบทใหม่เพิ่มเข้ามา เหยาซือเย่กล่าวเสริม และกอรี่ทุกคนรอคอยมานานแล้ว เถ้าแก่เมื่อใดพร้อมให้เล่นได้กัน นิยายจะมีบทใหม่พรุ่งนี้ ส่วนกอรี่ ลั่วฉวนคิดถึงความคืบหน้าถึงการปรับเปลี่ยน น่าจะอีกสักหลายวัน ตอนที่ 889 กี่วันกัน เหยาซือเย่เผยท่าทีตื่นเต้นมองตาลั่วฉวน จากคำของลั่วฉวนเหยาซือเย่แทบไม่คิดเชื่อ นางอยากทราบเป็นตัวเลขที่ชัดเจน หลายวันก็คือหลายวัน ลั่วฉวนไม่มองตอบ เถ้าแก่กล่าวเช่นนี้หลายครั้งแล้ว เหยาซือเย่เบ้ปากเหมือนเหยาซือหยานเผยท่าทีอับจน เหยาซือเย่แลบลิ้นออกมาให้ก่อนจะหันไปเล่นกับก้อนดำน้อยต่อ พระราชวังหลวง จี้อู้ฮุ่ยมองข้อความผ่านทางโทรศัพท์พิเศษพร้อมเผยยิ้ม
คนพวกนี้มีเบื้องหลังค่อนข้างหนา ดังนั้นจึงเกาะสมบัติเอาไว้เสียแน่น
เล่าไปเผยยิ้ม
คนพวกนี้ก็ทำได้เพียงกล่าวไปเรื่อย กล่าวไปแล้วองค์เหนือหัวไม่ทราบเลยว่าจะทำยังไงกับที่ดินซึ่งเวนคืนเหล่านั้น
จี้อู้ฮุ่ยคิดไปครู่หนึ่ง
สอบถามเถ้าแก่และฟังความเห็นก่อน นอกจากนี้แล้วให้นำผลึกวิญญาณที่รวบรวมมาได้ส่วนที่เหลือไปแจกจ่ายในจักรวรรดิเทียนชิงด้วย รับพระบัญชาองค์เหนือหัว
หลังทานอาหารเสร็จลั่วฉวนจึงนึกถึงก้อนหินสีดำที่เก็บมาจากนครไซเรนได้ เหยาซือหยานมองด้วยความสงสัย เถ้าแก่คิดทำอะไรหรือ
มีของที่เหมาะจะนำเอาไปวางไว้ตรงหน้าร้าน
ลั่วฉวนกล่าวตอบ ของอะไรกันน่ะ เหยาซือเย่เผยความสงสัย เมื่อลุกขึ้นจากโต๊ะนางจึงหยิบก้อนดำน้อยขึ้นมาและเดินไปหน้าร้าน ทางด้านลั่วฉวนที่หาจุดเหมาะสมได้แล้วจึงนำเอาก้อนหินสีดำออกมาจากระบบมิติเก็บของ พื้นผิวของก้อนหินสีดำเกิดแรงกระเพื่อมทางมิติขึ้น กระบวนการนี้ระบบแจ้งแล้วว่าไม่อาจมีอันตรายใดจากภายนอกมันก็เหมือนก้อนหินสีดำธรรมดา ฮึ เถ้าแก่ ทำไมจึงเอาก้อนหินสีดำนี้ออกมากันล่ะ เหยาซือเย่เผยความสงสัย
สิ่งนี้มีความพิเศษ
ลั่วฉวนอธิบาย
พื้นผิวของมันคือทางเข้ามิติ เชื่อมโยงไปยังอีกมิติหนึ่ง ก้อนดำน้อยก็มาจากที่นั่น
น่าทึ่งเพียงนี้ เหยาซือเย่เกิดตื่นเต้นเดินเข้าไปตบก้อนหินดู แต่ไม่คล้ายมีอะไรพิเศษ ก็แค่ก้อนหินธรรมดา เถ้าแก่น่าจะจัดการแล้ว เหยาซือหยานเผยยิ้ม ลั่วฉวนก้าวถอยหลังเพื่อรับชมร้านต้นตำรับที่อยู่ตรงหน้า ก้อนหินสีดำนี้นำมาประดับเป็นซุ้มประตูมีความหมายคือไปและกลับมายังร้านต้นตำรับ ลั่วฉวนนำเอาโทรศัพท์พิเศษออกมา เหยาซือหยานและเหยาซือเย่กำลังพูดคุยพลางหัวเราะอยู่เคียงข้าง เวลาผ่านไป หลังล้างหน้าลั่วฉวนจึงกลับห้องตัวเอง ห้องอันคุ้นเคย วิวนอกหน้าต่างอันคุ้นเคย ลั่วฉวนนอนลงบนเตียงก่อนจะหลับไป เขารู้สึกได้ว่าตนมาเยือนสถานที่อันเป็นมิตร มันเปี่ยมแน่นไปด้วยพลังงานความว่างเปล่าอันไร้ที่สิ้นสุด ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นที่นี่ ความว่างเปล่าได้ให้กำเนิด เดิมนั้นถือกำเนิดโลกที่มีม่านพลังปิดกั้นความว่างเปล่าเอาไว้ กฎพื้นฐานหลากหลายก่อตัวขึ้นเป็นเอกภพ แล้วเอกภพเหล่านั้นมันคือสภาวะแรกเริ่มที่เอกภพถือกำเนิด ลั่วฉวนตื่นขึ้นมาดวงตานั้นเหม่อลอย ภาพฉากความฝันเมื่อครู่ยังคงตกค้างอยู่ในใจ ฝันถึงต้นกำเนิดอย่างนั้นหรือ มันทำเขาต้องครุ่นคิด แสงยามเช้าอันสดใสสาดส่องเข้ามาในห้อง ลั่วฉวนเดินไปทางหน้าต่างและเปิดม่านออก อากาศสดชื่นยามเช้าพัดผ่านเข้ามา อาการง่วงงุนเมื่อครู่ค่อยคลายออก ระบบข้าฝัน ลั่วฉวนบอกกล่าวออกไป ทราบ ระบบตอบรับ ทราบหรือว่าข้าฝันอะไร ลั่วฉวนเกิดประหลาดใจขึ้นมา ตามปกติแล้วระบบและเถ้าแก่มีวิญญาณที่เชื่อมถึงกันโดยตลอด ระบบตอบกลับมา อย่างนั้นแล้วฝันเมื่อคืนนี้คืออะไร ลั่วฉวนเอ่ยถาม ด้วยเหตุผลบางประการเถ้าแก่ได้เข้าถึงข้อมูลพื้นฐานที่เป็นรากฐานของโลก มันคือสิ่งที่บันทึกทุกสิ่งทุกอย่างนับตั้งแต่โลกถือกำเนิดขึ้นมาไว้จนถึงปัจจุบันนี้ ตอนที่ 890 ด้วยเหตุผลบางประการ ก้อนหินดำหรือ ลั่วฉวนคิดได้ เพียงก้อนหินดำที่นำไปตั้งไว้เป็นซุ้มประตูร้าน จากการคาดการณ์ความเป็นไปได้เกือบจะเป็น 100% ระบบตอบกลับมา เหมือนว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของก้อนหินดำจะไม่ใช่ธรรมดา หลังรู้สึกดีขึ้นมากลั่วฉวนค่อยเดินออกจากห้อง หลังล้างหน้าเรียบร้อยจึงลงไปยังชั้นล่าง สิ่งแรกเริ่มที่ได้เห็นคือต้นไม้โลกที่มุมหนึ่ง หลายวันที่เขาไม่อยู่ร้านเหยาซือหยานรับหน้าที่รดน้ำให้ หากเทียบเปรียบกับก่อนหน้ามันมีใบเขียวชอุ่มมากมายกว่าเดิม ลั่วฉวนเผยสีหน้าครุ่นคิด เหมือนจะลืมเลือนอะไรไป ต้นไม้โลกตระหนักได้ถึงสายตาของลั่วฉวน มันเผยความหวาดกลัวออกมา เหมือนว่าจะลืมกิจวัตรประจำวันเช่นเก็บใบไม้โลก ลั่วฉวนค่อยนึกออก พอนึกออกแล้วก็ต้องทำ หลังเก็บมา5ใบ ลั่วฉวนค่อยลดมือลงกลับ ต้นไม้โลกเผยความสงสัย นิสัยเช่นนี้คล้ายไม่ใช่เถ้าแก่ที่มันรู้จัก แต่ก็ถือว่าดีช่วยรักษาไว้ได้ตั้ง30ใบกับ6วัน ที่ห่างหาย ไม่สิ อาจจะมากกว่า30ใบด้วยซ้ำ ลั่วฉวนหันมองทางประตูแสงที่ตั้งไว้ด้านข้างมิติขายอาวุธ ตอนนี้มันยังไม่เปิด ไม่ทราบเลยว่าชาวไซเรนจะรอคอยกันอยู่หรือไม่ เมื่อนั่งลงบนเก้าอี้อันคุ้นเคย เขาจึงนำเอาโทรศัพท์พิเศษออกมา หลังครุ่นคิดจึงเลือกเปิดแอปถ่ายทอดสด จำนวนผู้ใช้งานแอปถ่ายทอดสดนั้นมีค่อนข้างมาก ตอนนี้เลือกสุ่มมาสัก5ห้อง พบเห็นชื่อเอาชีวิตรอดในป่า ลั่วฉวนจึงกดเข้าไปรับชม เมื่อไม่ให้เกิดความปั่นป่วนเช่นนั้นเมื่อวานลั่วฉวนจึงเลือกปิดซ่อนการมองเห็นเอาไว้ ตอนนี้เขารู้สึกว่าห้องถ่ายทอดสดนี้เหมือนจะดูคุ้นเคยอย่างประหลาด มีผู้ชมใหม่เข้ามา ชายหนุ่มที่ทำการถ่ายทอดสดเผยยิ้ม ข้าขอแนะนำอีกครั้งว่านี่จะมาแสดงให้รับชมว่าการเอาชีวิตรอดในป่าลึกของเทือกเขาจิ้วเหยา อีกฝ่ายเป็นเด็กหนุ่มที่หล่อเหลา ลั่วฉวนสำรวจมองพบว่ามี3ส่วนของอีกฝ่ายที่แสดงถึงความหล่อเหลา เด็กหนุ่มผู้นี้กล่าวไป ข้อความแชทสดบนหน้าจอก็เคลื่อนผ่าน ขณะเดียวกันก็มีการส่งของขวัญไปให้ เด็กหนุ่มกล่าวขอบคุณ ลั่วฉวนรู้สึกว่าลูกค้าร้านต้นตำรับบางทีอาจจะค้นพบอาชีพใหม่ เพราะเขายังได้เห็นว่าตอนนี้ทหารรับจ้างของนครจิ้วเหยาหลายคนทำการถ่ายทอดสด บ้างก็เป็นผู้ฝึกตนที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกองกำลังใด ส่วนใหญ่แล้วชีวิตประจำวันของพวกเขาจะอาศัยรับภารกิจอะไรทำนองนั้น ตอนนี้จึงมีช่องทางการถ่ายทอดสดให้ทำระหว่างรอภารกิจได้อีกทาง แน่นอนว่าพวกเขาเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวของพวกเขาเอง เด็กหนุ่มที่ถ่ายทอดสดเริ่มมองหามื้อเช้าขณะเดินในป่า หนาดวงตาของเขาพลันเผยประกายขึ้น เด็กหนุ่มลดเสียงลง ทางด้านนั้นมีสัตว์อสูรขอบเขตสัมผัสวิญญาณระดับสูงสุดอยู่ นั่นจะเป็นมื้อเช้าของวันนี้ ทันใดนี้เองที่จำนวนข้อความแชทสดในหน้าจอพุ่งทะยานขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเป็นคำบ่นจากบรรดาผู้ชม ลั่วฉวนเกิดรู้สึกว่าน่าสนใจ เมื่อเหยาซือหยานกับเหยาซือเย่ลงมาจากชั้นสองพร้อมอาหาร ทั้งสองจึงได้เห็นลั่วฉวนถือโทรศัพท์พิเศษอยู่ ฮือ เถ้าแก่รับชมอะไรอยู่กัน เหยาซือเย่เข้าไปถามด้วยความสงสัย ถ่ายทอดสดเอาชีวิตรอดในเทือกเขาจิ้วเหยา ลั่วฉวนตอบกลับมา ทุกวันนี้หลายคนค่อนข้างคุ้นเคยกับเนื้อหาการถ่ายทอดสดก่อนหน้านี้ของเถ้าแก่ไม่ใช่น้อยแล้ว เหยาซือหยานเผยยิ้ม การเอาตัวรอดในป่าหรือว่าภูเขาหรืออาจจะเป็นในทุ่งรกร้างมีหลายอย่างที่นำเสนอการเอาตัวรอด แต่ส่วนใหญ่แล้วการเอาตัวรอดของพวกเขาก็ไม่ค่อยได้เจออันตรายใดมากนัก เถ้าแก่ ข้าไม่ได้กล่าวถึงท่านนะ ข้าทราบ ลั่วฉวนโบกมือตอบ กล่าวไปแล้วราชวงศ์สัตว์อสูรจะอารมณ์ไม่ดียามพบเห็นสัตว์อสูรทั่วไปถูกล่ากันหรือไม่ มันเป็นคำถามที่ผุดขึ้นมาเมื่อครู่นี้